สวัสดีชาววันพฤหัสบดี มาบอกดวงสัปดาห์ที่1ของเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Sun ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 19 ความหมายแบบทั่วไป นี่คือ พระอาทิตย์รุ่งอรุณสาดแสง บอกถึงช่วงเวลาที่ดีของชีวิตในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะการงานการเงินและก็ความรัก ชื่อเสียงเกียรติยศ และก็ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ ชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ สุขภาพร่างกายคุณแข็งแรง ฟื้นตัวจากความเจ็บป่วย ถ้าที่ผ่านมา ไม่สบายนะคะ ก็หายป่วยในสัปดาห์นี้ ร่างกายแข็งแรง จิตใจก็แจ่มใสเบิกบานค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มาการงานชาววันพฤหัสบดี เป็นสัปดาห์แห่งความสุขในการทำงาน บางคนอาจเลื่อนขั้น มีตำแหน่งดี มีงานใหม่และโปรเจกต์ใหม่ที่คุณชอบ แล้วก็คุณถูกใจ คุณจะมีเพื่อนทำงานใหม่ บางคนก็ได้มีการเดินทางเกี่ยวกับงาน มีความสุข มีความราบรื่น งานเด่น งานที่ได้รับ ได้พบ ได้เจอคนมาก คนเยอะๆค่ะ งานขาย งานบริการ นักแสดง ประชาสัมพันธ์ พิธีกร หมอแพทย์พยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก งานประมาณนี้แหละค่ะ จะเป็นงานเด่นของชาววันพฤหัส ส่วนการเงินค่ะ เป็นสัปดาห์ที่การเงินดี มีมาหลายช่องทาง บางคนยังมีโชคลาภเข้ามาตลอด มากบ้างน้อยบ้าง เป็นช่วงทำเงินค่ะ คุณยิ่งขยันยิ่งรวยมากค่ะ เรียกว่าการเงินช่วงขาขึ้นเลยค่ะ ทั้งรับทั้งจ่ายสะดวก แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับการเงินนะคะ มาความรักชาววันพฤหัสบดี คนโสดคนม่ายคุณมีโอกาสพบรักที่ดี ได้เจอเขาหรือเธอ ที่ดีพร้อมทุกอย่างค่ะ ผู้ชายก็หล่อ คุณผู้หญิงจะพบผู้ชาย ที่หล่อ รวยดีเก่ง ส่วนคุณผู้หญิง แม่หมอพูด ยังไงนี่ <laughs> เป็นงงตัวเองละ ถ้าเรา คือคนโสดคนไม้ คุณจะเจอคนรักที่ดีพร้อม ทั้งหญิงและชาย จะเจอคนหล่อคนสวยคนรวยคนดีคนเก่ง และความรักเป็นไปด้วยดี มีโอกาสได้เจอคู่แท้ นี่ที่แม่หมอจะพูดนะคะ บางทีก็ พูดผิด <laughs> ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ความรักสดชื่นสดใส มีความสุข มีข่าวดีจากบุตรบริวาร มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จบางอย่างในครอบครัวนะคะ เรียกว่า มีสิ่งดีๆ ให้มีความสุข ในบ้านของเรา ใน สมาชิกในครอบครัว บางคนก็มีบุตรตามที่ต้องการอย่างนี้นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังและก็ติดตามช่องแม่หมอ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ